ให้ตายสิกลิ่นเงินมันช่างหอมหวานเสียเหลือเกินไหนดูซิอุ๊ยแร่สีเหลืองขายได้ สองหมื่นเก้าพัน มีตังสองล้านแล้วคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยฮะจะว่าไปเดี๋ยวเมื่อ part ที่แล้วนะเนี่ยเราได้เจอกับอะไรฮะคุณผู้ชมฮะ เราได้ค้นพบกับรูหนอนแต่เรานั้นเนี่ยไม่สามารถผ่านรูหนอนไปได้เพราะว่า นี่ครับ กุญแจรูหนอนฮะเรานั้นเนี่ยจะต้องมีเงินเพื่อที่จะซื้อมันและเจ้าสิ่งนี้จะช่วยให้เรานั้นสามารถผ่านหลุมดำโดยไม่บาดเจ็บนั่นเองใช่และเฮ้ยเดี๋ยวนะพลังขับเคลื่อนระหว่างดาวเคราะห์สามอย่างนั้นเหรอผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆนะทำให้ยานของเรานะเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลยิ่งขึ้นแต่ผมคิดว่า สามแสน แพงไปเดี๋ยวเรานะเนี่ยมองหานะฮะดาวแถวๆนี้เนี่ยที่มันนั้นเนี่ยสามารถขายให้เราได้ในราคาที่ถูกกว่าผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่าฮะไหนดูสิเจ้านี่ขายอยู่แค่แสนห้าเท่านั้นฮะคุณผู้ชมฮะซื้อเลยรออะไรนะฮะเห็นไหมบอกเลยว่าใจร้อนเนี่ยเราจะเสียตังค์เยอะอันนี้ ล้านห้าเองอย่างนั้นเหรอ อืมจริงๆผมก็อยากจะซื้อมันเลยนะแต่ถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยการขยายอาณาจักรของเรานะเนี่ยการขยายอาณานิคมของเราเนี่ยมันอาจจะล่าช้าไปอีกเพราะว่าเรานั้นจะต้องเสียตังค์ล้านห้าตังค์เราจะเหลือแค่สามแสนและการขยายอาณานิคมนั้นเนี่ยมันก็จะยุ่งยากใช่ในวันนี้เป้าหมายของผมก็คือนะฮะเรานั้นเนี่ยจะต้องขยายจักรวรรดิของเราให้ก้าวไกลออกไปและเรานั้นจะต้องกลายเป็นมหาเศรษฐีแห่งจักรวาลนี้ใช่เอาละก่อนอื่นเลยไหนดูซิมีอะไรขายข้าบ้างเนี่ยฮะอืมข้าขอดูพื้นอาณานิคมสำเร็จรูปอย่างนั้นเราเอ้ยจะว่าไปมันมี มันมีขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่หว่าใช่ป่ะ เออถ้าผมจำไม่ผิดมันมีเว้ยแต่มันอาจจะอยู่ไกลไปนิดนึงอะนะเดี๋ยวผมขอแวะเติมเชื้อเพลิงกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางไปดูฮะ จะว่าไปเนี่ยตอนนี้จักรวรรดิของเรานะเนี่ยมีเอ่อแร่อะไรบ้างฮะจากที่เห็นเนี่ยก็จะมีแร่สีเหลืองใช่ไหมแล้วก็มีแร่สีน้ำเงินรวมถึงแร่สีแดงที่ค่อนข้างเยอะมากมายมหาศาลนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมเยอะแยะอุ้ยกดผิดเฮ้ยเรตติ้งเยจิรับแร่สีแดงอู้มหาศาลขนาดนี้เลยอย่างงั้นเหรอเนี่ย ขายของมาซะเลยสองล้านสามแล้วฮะคุณผู้ชมฮะให้ตายซิข้ารู้สึกถึงความร่ำรวยเลยละกลิ่นของเงินมันลอยฟุ้งเข้ามาเอาล่ะสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมนั้นเนี่ยจะไปหาดวงดาวดวงอื่นนะที่มีแร่แปลกๆบ้างอย่างเช่นแร่สีชมพูแร่สีเขียวนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแร่ที่แบบค่อนข้างหายากเลยล่ะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะอือหือจักรวรรดิฮิของเรานี่ร่ำรวยรับตั้งหมื่นเจ็ดขายไปเลยก็แล้วกัน สองล้านห้าแล้วเว้ยบอกเลยว่าในอีกไม่ช้าข้าจะรวยเดี๋ยวนะอืมแถวนี้มันไม่มีแบบ หมู่ดาวที่มีแร่สีอืมชมพูกับสีเขียวเลยหรือไงวะเนี่ยฮะ ให้ตายสิหรือว่าเราจะต้องไปยึดมาวะเนี่ยที่นี่มีเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ขายฮะคุณผู้ชมฮะซื้อมาเลยแล้วกันจะว่าไปก็ลืมเช็คราคาเลยนะฮะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะ เรามีตังค์ซื้อที่ไหนก็ได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้บอกเลยว่าของถูกใจไม่มีคำว่าแพงเฮ้ยที่นี่คุณผู้ชมฮะสีน้ำเงินกับสีชมพูโอ้โหผมว่ามันเป็นแร่ที่แบบน่าสนใจมากๆเอาล่ะไหนดูสิเจ้านี่มีขายไหมเนี่ยฮะ เอ่อ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เหรอ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ไม่เอาแต่ขายแร่สีเหลืองให้เขาแล้วก็แร่สีแดงให้เขาไปเลยก็แล้วกันโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆรวมถึงป้อมปืนอัตโนมัติซื้อกลับมานะฮะทำให้ ยานของเรานั้นเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะฮะจะว่าไปเนี่ยเราก็ได้มาสร้างอาณานิคมไว้นะฮะใกล้ๆกับหลุมดำนะฮะซึ่งไหนดูซิ จักรวรรดิของเรานะเนี่ยตรงนี้มีอะไรที่สามารถค้าขายได้บ้างล่ะเนี่ยฮะโอ้โหแพงเหลือเกินนะเนี่ยฮะแสนห้าถึงแม้ว่าข้าจะมีตังค์แต่ข้าจะใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไม่ได้เพราะว่าในอนาคตนั้น เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ควีนคาเคนเดี๋ยวนะ ทำไมรูปร่างสิ่งมีชีวิตมันเหมือนมันเหมือนฮีเองจังเลยวะคุณผู้ชมฮะให้ถ่ายซิเผ่าพันธุ์ของข้านั้นเนี่ยมันกระจายตัวไปหรือยังไงวะเนี่ยฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ เราจะทำอะไรเดี๋ยวฮะอ๋อผมจะมาซื้อนะฮะอุปกรณ์ในการสร้างใช่เอาล่ะข้าจะซื้อไปสองอันเลยก็แล้วกันนะแล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ในการปรับระดับดวงดาวเนี่ยขายอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ในโซนก่อนหน้านี้ที่เราได้ไปมานะฮะใช่ฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อในตรงนี้แล้วก็อืมจะว่าไปดาวอุ้ย ตรงนี้เนี่ย มันมีแร่สีม่วงเว้ยคุณผู้ชมฮะเห็นปะ แล้วก็มีสีเขียว อันนี้สีชมพูเหรอสีชมพูกับม่วงอันนี้ก็น่าสนใจเว้ยเฮ้ยแต่ผมคิดว่าการที่เอ่อการที่เราเนี่ยจะมาซื้อดาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างลำบากฉะนั้นฮะสิ่งที่ผมจะทำก็คือ นี่เลยดาว tier ศูนย์นะฮะที่มีแร่สีเขียวอยู่ผมนั้นเนี่ยจะไปสร้างมันแล้วก็เก็บแร่สีเขียวอุ้ยดูฮะ เยอะแยะมากมายขนาดนี้ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ดีเหมาะแก่การสร้างอาณานิคมแน่ๆเลยว่างั้นไหมเอาล่ะเก็บของขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรานั้นจะมาปรับพื้นผิวดาวกัน เอาล่ะก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะโอ๊ยอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เยี่ยมมากคุณได้ผันตัวเองมาเป็นมหาบุรุษแห่งจักรวรรดิของคุณแล้วและกองยานก็จะมีขนาดใหญ่ตามมา เอาล่ะแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือนี่ลงไปเลย ไหนดูซิดาวดวงนี้จะต้องปรับอะไรบ้างล่ะเนี่ยฮะ อืมโห จะต้องปรับทั้งอุณหภูมินะฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาถึงก็อุกกาบาตตกเลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ฮะเราต้องเพิ่มชั้นบรรยากาศแล้วก็อุณหภูมิให้ร้อนยิ่งขึ้นฉะนั้นรีบไปหาอุปกรณ์กัน ขี้เกียจเดินทางไกลหาแถวนี้ก็แล้วกันนะใช้เพื่อลดสภาพบรรยากาศเราต้องเพิ่มใช่ไหมสองแสนเลยเหรอทำไมมันมันแพงจังวะหรือว่าอาจจะแบบดีกว่าเดิม ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะไม่งั้นเนี่ยมันไม่ควรจะแพงขนาดนี้จริงไหมอืม ผมคิดว่ามันก็มีเหตุผลลองซื้อมาใช้ดูฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วก็อุณหภูมิเหรอเหมือนว่าไม่มีขายนะเดี๋ยวไปดูอันนี้กันฮะฝนดาวตกเพื่อเอาไว้เพิ่มอุณหภูมิเอามาสองอันเลยเอ๊ะจะว่าไปทำไมเราไม่ซื้อแบบนี้วะเนี่ย ดูดิเห็นปะ เก้าหมื่น เออ เก้าหมื่น แบบคือถูกกว่าเยอะเลยนะเนี่ยฮะ ให้ตายสิไปเสียตังค์ทำไมแพงๆวะเนี่ย อุ๊ย อันนี้ อันนี้ขายได้ เก้าหมื่น เหมือนกัน ขายไปก่อนแล้วกัน สองอันเรียกว่าคุ้มๆคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะข้ามาแล้ว ไหนดูซิ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อันนี้ครับ เรา เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้นี่ เครื่องเก็บเมฆ เพิ่มชั้นบรรยากาศลงไปเลย อะไรจักรวจักรวรรดิฟิตส่งอะไรมาวะ เดี๋ยวก่อน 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 ทำไมเขาส่งสัญญาณมาอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปเช็คสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะ ส่งมาปรูดปรูดปรูดเนี่ย ไหนดูซิ ต้องการช่วยเหลือออสเคโจมตี เอ่อ อันนี้ อันนี้ด้วยเหรอ กูก้านโจมตี อันนี้ อันนี้อาจจะช่วยได้กับกูก้านเนี่ย เพราะว่าเรา เราไม่รู้จักกูก้านไง แต่ออสเคเนี่ยมันเป็นเพื่อนเรา คือเราอาจจะต้องช่วยเขาสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะ จริงไหม เออ เราเนี่ยมีพันธมิตรกัน มันก็ต้องช่วยเหลือซึ่ง เอ่อ พึ่งพาซึ่งกันและกันหน่อยนะ เอาละ ดูด ขอดูดแร่ก่อนแล้วกัน แมป เรียบร้อย เดี๋ยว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  นี่คือผมมาช่วยนะ ยังจะโกรธอีกงั้นเหรอ เอาละคุณผู้ชมฮะ ไหนดูซิ ป้องกันดาวหายนะทางธรรมชาติ นี่มันไม่ใช่หายนะทางธรรมชาติแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยว ทำไมมันวุ่นวายไปหมดเลยวะเนี่ย คุณผู้ชมฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องไปจัดการฟิลไอฟิลเลียสซิล่าที่ดาว เอ่อ ที่ ที่ไหนวะเนี่ย เราเนี่ยต้องไปกำจัดพวกบิ๊กเซอร์ก่อนนะฮะ บิ๊กเซอร์ที่ ที่ไหนวะ ฟิลเลียนซิล่า ฟิลเลียนซิล่า มัน มันอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ อยู่โซนจักรวรรดิเคอร์เกิล คุณผู้ชมฮะ โอ้โห แล้วมีเวลาจำกัด สาม นาทีกว่า เอาเป็นว่าดูแลตัวเองแล้วกันนะตรงนั้นอ่ะ นี่ฮะ เรา เรามาช่วยเขาก่อน อันนี้เนี่ยน่าจะ อืม น่าจะสำคัญกว่าการไปต่อสู้รบเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับพวกเราจริงไหม เอาละเรียบร้อย เสร็จแล้วนะสำหรับภารกิจนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราได้ช่วยวิกฤตเขาเป็นที่เรียบร้อยนะ การค้าขายมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ อืม ผมซื้อไอ้นี่ดีกว่า เอาไว้เก็บ เอ่อ ของในยานเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นฮะ แล้วก็มีแร่อะไรขายได้บ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลย โอเค ข้าไปก่อนละ ข้ารีบ เอาล่ะกลับสู่ดาวของเรากัน แล้วก็นี่ฮะ เราจะสร้างเก็บเมฆเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่ได้แบบหายไปคุณผู้ชมฮะ มันเป็นแบบเครื่องมือเมื่อเรากดใช้เนี่ยมันก็จะ โอ้ ก็คือกดได้เรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจและคุ้มค่ามากๆฮะ แต่เรียกอุกกาบาตก่อนเพิ่มอุณหภูมิให้เขานะฮะ ตอนนี้เนี่ยจากการดูแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าชั้นบรรยากาศถือว่าดีมากๆ แหม มันจะเป็นเครื่องมือที่ perfect จริงๆว่ากันไหม ผมว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อมาเพิ่มสักหน่อยละ เอาละมาดูดเมฆ แต่มันใช้พลังงานของยานของเราเหมือนกันนะเนี่ย อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะ เพราะว่ามันใช้ได้แบบถาวรนะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะไปซื้อมาเพิ่มด้วยแหละ แล้วก็เอาอุกกาบาตอีกก้อนนึง ผมจะปรับให้แบบเป็น tier สองไปเลยทีเดียวไปเลยฮะจะได้แบบขยายจักรวรรดิแบบอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างไปเลยเราจะได้แบบสามารถเก็บแร่ได้ทีละเยอะๆอะไรแบบนี้เอาละเรียบร้อยฮะสำหรับ tier หนึ่งนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปทำการเก็บพืชอะไรมาก่อนนะฮะและเดี๋ยวผมเนี่ยจะได้ปรับดาวดวงนี้ให้เหมาะแก่การอยู่อาศัยนั่นเองฮะเอาละถึงเวลาปรับสภาพผิวดาวแล้วลงไปก่อนเลยส่งพืชพันธุ์ไป แล้วก็ลงไปครบสามต่อไปก็เป็นบักกาบูเป็นสัตว์กินพืช ลงไปหนึ่งแล้วก็เป็นชาวฮีเองอีกหนึ่งใช่แล้วก็เป็นทูรันโด เรียบร้อยเหมาะแก่การอยู่อาศัยสักทีเท่านี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแถมลงไปอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะและเหมือนว่าถ้าสมมุติเราเนี่ยเพิ่มความร้อนอีกหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะเราก็สามารถสร้างอาณานิคมได้เพิ่มอีกผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆฉะนั้นครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปหาเครื่องมือในการสร้างความร้อนบนดวงดาวกันเฮ้ยจักรวรรดินอร์ทเขาขายดาวแล้วว่ะคุณผู้ชมฮะ มีสีชมพูสีม่วงโอ้โหผมว่านะถ้าสมมติเราได้เจ้านี่มานะ มันต้องเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆแต่เสียอย่างเดียวฮะ คือผมคิดว่าสองล้านเนี่ยน่าจะไม่พอฉะนั้นเนี่ยผมจะยังไม่ซื้อเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโกรธเอานะฮะเอาล่ะในที่สุดเราก็เจอแล้วฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิอันนี้ลดอุณหภูมิและสร้างสภาพอากาศอย่างนั้นเหรออันนี้น่าจะเรียกดาวหางเดี๋ยวนะ ทำไมมันขายแบบเหมือนมีแบบปริมาณจำกัดหรือว่า ลองซื้อมาใช้ดูฮะแสนห้าเดี๋ยวนะ มันไม่เหมือนอุกกาบาตปกติใช่ไหมมันไม่เหมือนกับฝนดาวตกฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้เนี่ยอะลองซื้อมาดูแล้วกันนะฮะสำหรับแค่แบบว่าแสนสามหมื่นเนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะขนหน้าแข้งไม่ร่วงฮะเดี๋ยวไปลองใช้ดูแต่ก่อนจะลองใช้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยมาดูดนะฮะพืช tier สองของดาวฮิไปก่อนนะฮะเพื่อที่เรานะเนี่ยจะได้ปรับสภาพไปเลยทีเดียว อันนี้ปะวะอันนี้แหละมั้งเอาล่ะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือผมว่านะ ไอ้จักรวรรดินั้นเนี่ยมันน่าจะล่มสลายในไม่ช้าฮะสำหรับจักรวรรดิฟริตนะฮะเพราะว่าเหมือนว่าเขาเนี่ยโดนบุกถล่มแบบไม่บรรยะบรรยังเลยให้ตายสิเอาล่ะไหนดูสิเรียกดาวหาง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้โห มันไม่ถาวรนะคุณผู้ชม มันใช้ได้ครั้งเดียว และชั้นบรรยากาศก็เหมือนจะหายไปอ้าวให้ตายสิข้าต้องการแค่อุณหภูมิ เอาล่ะเราต้องเพิ่มชั้นบรรยากาศให้เขาฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตด้านซ้ายล่างครับ เห็นป่ะเราต้องดูดให้เขาเนี่ยมาอยู่ใน tier สองให้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าผมเนี่ยจะทำสำเร็จหรือไม่อืมยืด ไหวปะวะ ไม่ยอมมามันดื้อมันดื้อการเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยจะทำให้ชั้นบรรยากาศเบาบางลงอย่างนั้นเหรอ คุ้มไหมเนี่ยฮะอย่างนี้นี่แสดงว่าดาวหางไม่คุ้มนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมว่านะไปเอาฝนดาวตกดีกว่าทีหลังเนี่ยอ่านรายละเอียดให้ดีเข้าใจไหมนี่ไงต้องมาเสียตังค์ซ้ำให้ตายซิเอาล่ะนี่เดี๋ยวนะ เราจะสร้างเพิ่มอะไรเยอะขนาดนั้นวะเนี่ยแต่ซื้อไปก่อนฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ขายสีแดงไปเลยแล้วกันนะจำไว้ว่าที่นี่เนี่ยรับราคาสูงมากๆแล้วก็ไปลุยกันต่อเอาละตอนนี้เราต้องการเพิ่มอุณหภูมิใส่ฝนดาวตกเข้าไปหวังว่าอุกกาบาตนี้จะไม่ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นสูญพันธุ์นะ เอาละ tier สองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือปล่อยฮูป ปล่อยพืชลงไปปล่อยพืชลงไปปล่อยพืชลงไปสามชนิดเรียบร้อยต่อไปสิ่งมีชีวิตอันนี้สัตว์กินพืชโอเคเราต้องปล่อยให้ถูกและปล่อยเบาๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายนะฮะ เรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อยสินะและต่อไปครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ จำนวนอาณานิคมนะฮะที่เรานั้นสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นั่นเองลงไปเลยตรงไหนตรงนี้เลย ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะเนี่ยสามารถผลิตให้เราได้แบบมากมายมหาศาลมากๆนะฮะถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองต่อชั่วโมงและก็ความสุขนั้นเนี่ยเต็มเต็มนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเรานะเนี่ยไปพัฒนาอีกเมืองก่อนแล้วกันนะเอาเป็นว่ารับสินน้ำใจของข้าไปสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับโอ้โหเรียกได้ว่านะฮะ กลายเป็นสีน้ำเงินทันทีเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะรับภารกิจของเขาสักหน่อยนะฮะเผื่อว่าเรานั้นเนี่ยจะได้เป็นพันธมิตรกับเขานั่นเองนะอ่ะโอเคไปไปลุยกันเลยจับสมาชิกเผ่าจากดาวบีมมิ่งวาร์กอย่างนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปหากันฮะขายของสักแป๊บหนึ่งแล้วกันก่อนที่เราจะไปนะฮะตอนนี้อุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมของมันเยอะจังอะคุณผู้ชม เกาะกันบังเหรออุ๊ยน่าสนใจอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็มีเสริมเกราะขนาดใหญ่ทำให้เลือดของเรานั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอืมน่าสนใจทุกอย่างเลยจริงไหมแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ข้ากำลังต้องการไปทำภารกิจเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีนะที่มันมีสัญญาณติดต่ออะไรกันอีกเลยเนี่ยฮะไหนดูซิ แม่รู้สึกว่าเราจะเจอจักรวรรดิเอ่ออื่นๆเยอะจังเลยนะเนี่ยฮะเขาบอกหยุดบอกชื่อเจ้ามาข้าคือฮิมาโดยอย่างสันติตราบใดที่เจ้านอบน้อมก็ไม่มีอะไรที่จะต้องทะเลาะกับเจ้าโอเคเอาเป็นว่า เอ่ออุ้ยค้าขายอะไรไม่ได้เลยนะฮะเราต้องแบบเจรจาทางการทูตก่อนลองฟังเรื่องของเขาบ้างแล้วก็ลองรับสินน้ำใจไปสักห้าหมื่นนะฮะแบบโอ้โหดูฮะ ทำเป็นเล่นไม่ยอมเชื่อใจกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเอาเป็นว่า ลองค้าขายดูซิโอ้โห ขายของไม่แพงนะเนี่ยทำไปเล่นไปจรวดปฏิสสารนะฮะคืออะไรทำลายล้างโอ้โหเครื่องบินได้หลายเครื่องมากเลยเหรอ น่าซื้อไว้ไหม เผื่อว่าเราโดนโจมตีซื้อไว้สักอันนึง เผื่อไว้เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นคุณผู้ชมฮะที่นี่ขายถูกพอค้าขายกับเขานิดหน่อยนะกลายเป็นสีน้ำเงินเลยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อไหร่เราจะเจอไอ้ดาวฤกษ์ไอ้สีแดงอะไรนั่นสักทีวะเนี่ยฮะให้ตายสิเอาละเจอสักทีโอ้โหเกือบมองไม่เห็นคุณผู้ชมฮะให้ตายสิวุ่นวายเสียเหลือเกินไหนดูซิสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอ่อ เอาชาวเผ่านี้ไปส่งสินะเพื่อสร้างพันธมิตรโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะคุณผู้ชมชาวเผ่าพวกเขาหายไปไหนหมดเนี่ย ข้าเจอแต่สิ่งก่อสร้างโอ้ยเจอแล้ว ขอหน่อยแล้วกันโอเคไปเอาละรีบเอาไปส่งสักหน่อยแล้วใครมันติดต่อมาเนี่ยโอ้โหโดนออสเคโจมตีแล้วอันนี้อะไรเนี่ยกูการโอ้ วุ่นวายไปหมดคุณผู้ชมฮะแต่ตอนนี้ข้าไม่ว่างข้าต้องส่งเอ่อส่งที่ดาวไหนวะเนี่ยอันนี้ปะวะ เอออันนี้นี่นี่นี่เอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรานะเนี่ย ทำงานร่วมกันดีกว่าเห็นไหมเรียบร้อยครับได้พันธมิตรเพิ่มมาแล้วนะฮะเห็นไหมโอ้ร้อยห้าสิบห้าถือว่าจูนี่เนี่ยเป็นมิตรกับเราได้ดีมากๆนะฮะไหนดูที่การค้าขาย เก้าพัน เหรอขายไปก่อนแล้วกัน เพิ่มการค้าขายไว้นะฮะเขาจะได้เป็นมิตรกับเราฮะแวะเอาแร่แถวนี้ก่อนแล้วก็ดาวสีเขียวของเราเนี่ยนะดาวแร่เขียวของเราเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยฮะอันนี้ใช่ไหม นี่ครับต่อไปเนี่ยคือแร่สีแดงกับแร่สีชมพูเอ้ยไม่ใช่แร่สีชมพูกับสีม่วงนะที่ผมเนี่ยอุ๊ยผลิตเร็วมากคุณผู้ชม เออที่นี่คือแป๊บเดียวนะฮะได้สิบแล้วเนี่ยละอืมผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปลองหาดาวดวงอื่นเพื่อทำการขายเจ้าแร่สีเขียวดูก่อนนะลองไปที่ดาวหลักของเราดูซิว่าเขานั้นเนี่ยรับแร่สีเขียวกี่ตังค์ฮะเอาล่ะค่ะเอาแร่สีเขียวมาส่งไหนดูซิหกร้อยเองเหรออุ๊ยแร่สีเหลืองรับเยอะอันนี้อุ๊ยไปเก็บก่อนแหมอยู่ดาวข้างกันเลยขนส่งกันเองก็ได้มั้งเนี่ยฮะให้ตายสิเอาเป็นว่าข้าจะลองขายดูที่เอ่อหมื่นกว่าใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหาแล้วก็อันนี้สีน้ำเงินขายไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะต้องไปหาดาวที่มันรับแบบเยอะๆสักหน่อยฮะไหนจักรวรรดินอนนายจะรับเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไหนดูสิจักรวรรดินอนรับหมื่นแปดคุณผู้ชม จริงๆผมว่ามันน่าจะขายได้มากกว่านี้นะแต่ก็อืมเอาเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ที่โอเคแล้วล่ะแล้วก็ซื้อช่องเก็บใส่สัมภาระยานมาสักหน่อยจะว่าไปเนี่ยมันจะมีนะฮะพื้นที่ในการเก็บเครื่องเทศเนี่ยบนดาวเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นแต่ผมต้องหาก่อนว่ามีที่ไหนนั้นเนี่ยขายบ้างเฮ้ยเกาะเสริมขนาดใหญ่ สองแสน กว่าเองเหรอซื้อมันเลยจะว่าไปในเป้าหมายของผมนั้นเนี่ยคืออืมคือจะทำเงินสักยี่สิบล้านนะเนี่ยฮะ แต่ดูแล้วถ้าจะไม่ถึงนะฮะกับการช้อปปิ้งแหลกของเราขนาดนี้เนี่ย และอย่างนี้เราจะได้ซื้อดาวเขาเมื่อไหร่กันละเนี่ยเจอแล้วฮะคุณผู้ชมฮะโรงเก็บเครื่องเทศเนี่ยผมขอซื้อไปสักสองอันแล้วกัน ผมนั้นเนี่ยจะเอาไปวางนะบนดาวเคราะห์ที่มีแร่สีเขียวนะฮะเราจะได้เก็บแร่สีเขียวได้แบบเยอะๆนั่นเองอุ้ยแป๊บๆนะเก็บได้เจ็ดอันแล้วอะ แสดงว่าถ้าสมมุติเราเนี่ยสามารถสร้างอาณานิคมเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะแต่ผมว่าเท่านี้น่าจะพอแล้วล่ะเอาเป็นว่านี่เลยวางไปเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเราต้องวางตรงไหนอะใกล้เมืองเราปะลองวางใกล้เมืองก่อนฮะไหนดูซิถ้าเราวางไปหนึ่งจุ๊บมันจะเก็บเพิ่มได้สักเท่าไหร่กันเชียวฮะผมอยากจะรู้เหลือเกินนะแต่ตอนนี้ป้อมปืนวางเพิ่มไม่ได้ผมกะว่าจะวางป้อมปืนเพื่อแบบเอาไว้ป้องกันภัยเผื่อโดนรุกรานสักหน่อยนะฮะเอาล่ะไหนดูซิอุ้ยเก็บเพิ่มได้ยี่สิบคุณผู้ชมฮะเพิ่มมาสิบถือว่าโอเคตอบโจทย์เราไปหาดาวเคราะห์ที่มีแร่เครื่องเทศสีชมพูตรงนี้ ผมอยากได้ที่นี่มากเลยอะ เมอรี่อีเกิลเนี่ยฮะถึงแม้ว่ามันจะมี ซูเปอร์เกมรินอยู่ สมมุติเราเนี่ยสามารถยึดครองที่นี่ได้แล้วก็นะ เราจะต้องเป็นมหาเศรษฐีแน่อะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยโดนปล้นที่เรตติ้งเยจิคุณผู้ชมให้ตายซิข้าโดนโจมตีที่เรตติ้งเยติ เดี๋ยวข้าเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะให้ตายสิเอาละข้าต้องไปจัดการมันสักหน่อยละมันบังอาจมาแย่งทรัพยากรของข้าไหนดูสิใครใครมันบังอาจเข้ามาโจมตีพวกข้าให้ตายสิเอาละข้ามาแล้วข้าเจอมันละข้าเจอมันแล้ว ต้องจัดการมันเอาละข้าเจอมันแล้วโจมตี โจมตีมันทุกคนเออโจมตีมันเอายิงเข้าไปอย่าให้มันหนีไปได้อย่าให้มันหนีไปได้แม้แต่ลำเดียว เรียบร้อยระเบิดหนึ่งเอาละไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บของทำลายมันให้หมดก่อนเอาละข้าเจอมันแล้วแกคิดว่าแกบุกบุกดาวข้าแล้วแกจะรอดไปได้หรือยังไง โอ้ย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 เรียบร้อยหมดไหมยังเหลืออีกลำหนึ่งคุณผู้ชมฮะ ยังเหลืออีกลำหนึ่งนั่นแน่ ทำเนียนทำเนียนไปกับธรรมชาตินั่นทำมันหนีคุณผู้ชมฮะลุกโจมตีพวกมันอย่าให้มันรอดไปได้ เรียบร้อยเอาละมาเก็บทรัพยากรบนดาวกันไปดีกว่านะจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าดาวดวงนี้นะเนี่ยเราก็สามารถสร้างอาณานิคมเพิ่มได้อีกหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมฮะแต่ผมคิดว่า ผมเก็บทรัพยากรต่างๆเนี่ยไปสร้างพวกแร่สีชมพูสีม่วงดีกว่าผมว่ามันน่าจะแบบสามารถผลิตแร่และทำเงินให้เราได้เยอะมากกว่านี้ฮะแล้วแล้วทำไมที่นี่มันไม่เก็บแร่ให้เราวะเนี่ยพลังงานเรากำลังจะหมดให้ตายสิแวะเติมอย่างรวดเร็วเลยคุณผู้ชมฮะเห็นนี่ไหม สี่หมื่น รับอยู่ที่สี่หมื่น คือโอ้โหมีความรู้สึกแบบถ้าสมมุติเราเก็บแบบมาเยอะๆสักสี่สิบห้าสิบอันแล้วขายเนี่ย เราจะต้องแบบรวยเราจะต้องแบบรวยมากๆแน่ๆคุณผู้ชมฮะให้ตายเซ่เอาล่ะไปหาดาวที่แบบแร่หายากบ้างดีกว่าไหนดูซิแถวนี้เรายังไม่เคยมาสำรวจฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ เรดเยติอันนี้น่าจะเพิ่งสร้างอาณานิคมไม่เป็นไรปล่อยมันไปก่อนนะ มีไหมสีชมพูแถวๆนี้มีไหม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันหลุมดำแล้ว อืมเราต้องโอ้โหออกมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะที่นี่สีเหลือง สีชมพู น่าสนใจไหมอันนี้แต่เดี๋ยวหาแถวๆนี้ก่อนเผื่อว่าเรานั้นเนี่ยเจอดาวที่ดีกว่าฮะผมว่าโรลลี่คิลลินเนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นสีชมพูใช่และมันก็ยังไม่มีเจ้าของแถม มันนั้นเนี่ยนะเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ tier หนึ่งเราสามารถดูดของจากดาวดวงนี้ไปใส่ดวงนี้ได้เลยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆถ้าสมมุติเราเนี่ยสามารถปรับสภาพผิวดาวดวงนี้ได้นะ ไหนดูสิ บนดาวดวงนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าอยู่อาศัยมากๆดูการปรับชั้นบรรยากาศสักหน่อยแค่เพิ่มอุณหภูมิอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เพิ่มชั้นบรรยากาศก่อนเลย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ ผมว่าไม่ยากนะไม่ยากเอาฝนดาวตกลงไปด้วยนะฮะ แล้วก็ระหว่างนี้ดูดนี่แล้วเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะไปดาวข้างเคียงเพื่อทำการดูดสิ่งมีชีวิตเนี่ยมารอไว้และเดี๋ยวเราค่อยมาปรับชั้นบรรยากาศที่นี่กันโอเคเดี๋ยวข้ามาเอาล่ะและสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เพิ่มชั้นบรรยากาศยังไงล่ะ จะว่าไปเดี๋ยวผมว่านะเดี๋ยวผมจัดตั้งพื้นที่ของเราไปเลยดีกว่าปึ้ง เอาไว้ใช้ในการแบบเติมเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้ฮะเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นและเดี๋ยวทำไมทำไมใช้อันนี้ไม่ได้อะเชื้อเพลิงจะหมดเหรอ เหรออ๋อนี่ไงใช้ได้แล้วเอาล่ะไหนดูสิเราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเติมพลังไปก่อนนะฮะแล้วก็เพิ่มชั้นบรรยากาศไปเลยผมว่าความร้อนมันไม่พอว่ะคุณผู้ชมฮะเราต้องไปหาซื้อฝนดาวตกมาสัก อันสองอันผมคิดว่าเราน่าจะสามารถปรับดาวดวงนี้ได้แล้วเอาล่ะข้ากลับมาแล้วเดี๋ยวนะ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยอุณหภูมิมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเพราะว่าชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยยังไม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าผมซื้อ ฝนดาวตกมาหรอวะแล้วทำไมมันกลายเป็นพายุน้ำแข็งแล้วเนี่ยโอ้โหวุ่นวายจริงเชียวมีการโจมตีเกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะให้ตายสิเรากำลังโดนโจมตีล่ะแต่ตอนนี้ซื้อฝนดาวตกมาก่อนแล้วข้าก็ไปละตอนนี้ข้าต้องจัดการสักหน่อยฮะใครใครกำลังโจมตีดาวของข้าไหนดูสิ ให้ตายสิเอาล่ะพบยานไม่ปรากฏสัญชาติใช่ไหมชีวิตเราเนี่ยทำไมมันช่างวุ่นวายขนาดนี้วะเนี่ยฮะไหนดูสิใครโอ้โหมาเยอะซะด้วยอ้าวมา ก็มาดิเออก็มาดิขีปนาวุธเหรออุ้ยร่วงเร็วมากครับผู้ชมฮะเอามันเอามันนี่จริงๆผมแค่แบบขับวนไปวนมาใกล้ๆมันไม่ต้องโจมตีก็ได้เนี่ย เฮ้ยแต่อันนี้มันถึกว่ะอันนี้มันถึกต้องจัดการซะหน่อยต้องจัดการซะหน่อยเรียบร้อยมีไหมนี่นี่กองนี้เลยเอามา โอ้ยเลือดล้นเหมือนกันเลือดล้นเหมือนกันแต่อย่าไปกลัวฮะเรามีพันธมิตรช่วยโจมตีอยู่แต่ตอนนี้เราโจมตียานหลักของมันระเบิดไปแล้ว หมดไหมหมดไหมหมดไหมยังยังเหลืออยู่ทำเป็นหนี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 เรียบร้อยเอาละเหลือกองเดียวเหลือกองเดียวรีบไปจัดการเร็วเข้าบอกเลยว่าเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยน่าจะต้องแบบรีบอัปเกรดปืนอะไรพวกนี้แล้วฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการต่อสู้เราเนี่ยจะต้องลำบากมากขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตนะฮะ หมดยัง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินซ่อมเติมพลังค้าขายหน่อยสิมีอะไรให้ขายบ้างเนี่ยฮะไม่มีเลยให้ตายซิเอาละตอนนี้ผมกลับมาพร้อมกับฝนดาวตกแล้วโอ้โหอุณหภูมิมันเริ่มแบบไปนู่นแล้วฮะ เอาเป็นว่าข้าต้องเพิ่มฝนดาวตกเข้าไป ขอให้มันเป็น tier หนึ่งให้ได้ก่อนเมื่อเป็น tier หนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยแบบเพิ่มเติมให้มันกลายเป็น tier สองผมคิดว่าแค่เพิ่มความร้อนเนี่ยไม่น่าใช่เรื่องยากหรอกจริงไหมเราก็จัดการนะฮะเติมพืชเข้าไปนะฮะเอาละเรียบร้อยสามอย่างแล้วก็สิ่งมีชีวิตสัตว์กินพืชลงไปก่อน หนึ่งชนิด อีกตัวหนึ่ง แล้วก็สัตว์กินเนื้อเอาละ tier หนึ่งสำเร็จนะฮะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำการพัฒนาให้มันกลายเป็น tier สองนะฮะและตอนนี้ขอทำการเร่งการผลิตสักหน่อยแล้วกันนะเอาไปหกสิบต่อชั่วโมงก่อนก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าบนดาวดวงนี้เนี่ยยังเป็นแค่ tier หนึ่งแล้วก็การพัฒนาเนี่ยมันยังสร้างได้แค่นี้เท่านั้นแต่แต่แต่ผมนั้นเนี่ยจะเพิ่มนะฮะ โรงเก็บเครื่องเทศให้เขาเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้สามารถเก็บทรัพยากรได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเอาล่ะเท่านี้น่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยค่อยแอบมาทำการพัฒนานะฮะดาวดวงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองขายแร่สีเขียวให้เขาสักอันนึงแล้วกันนะฮะเพื่อสัมพันธไมตรีที่ดีเห็นไหมคือถ้าสมมุติเราไม่ขายของเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยเป็นมิตรเอ้ยอันนี้ก่อกันบังเหรอ ซื้อมาสองแสนซื้อมาก่อนจะว่าไปใช้เงินเปลืองมากเลยนะช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเรามีตังอยู่ทั้งหมดเนี่ยล้านเก้าแต่เจ้านี่เนี่ยมันขายอยู่ที่ล้านห้าซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากดาวของเราเนี่ยขายอยู่ที่สามล้านผมคิดว่าเราควรลองซื้อ และลองเดินทางเพื่อข้ามนะฮะหลุมดำดูสักหน่อยไหมเราจะได้รู้ว่าในหลุมดำนั้นเนี่ยมันมีอะไรใช่ฉะนั้นเมื่อเราซื้อมาแล้วผมขอเติมเชื้อเพลิงและเดินทางผ่านหลุมดำกันดีกว่าคุณผู้ชมเอาละเก็บแร่แป๊บหนึ่งนะเอาละถ้าจะไม่ผิดเนี่ยหลุมดำที่อยู่ใกล้ที่สุดกับเรานั้นเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ๆดาวที่เราสร้างไว้ที่ซาเวตเอลนะฮะใช่ ที อาร์ จี เจ็ดเจ็ดหกห้าห้า เจ ไอ้ไอ้เจ้านี่ก็หลุมดำนะเนี่ยเอาเป็นว่าเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะไหนๆเราก็มาถึงแล้วเอาละค่ะอยากจะรู้เหลือเกินว่าเจ้าหลุมดำอันนี้มันจะพาข้าไปยังที่ไหนไปกันเลย เฮ้ยไปแล้ว ชวับ และที่นี่ก็คือ ที่นี่ก็คือ ว้าว อุ้ย เหมือนว่าแถวนี้จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่ก็คือหลุมดำอย่างนั้นเหรอเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถไปต่อได้อีกเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้ นี่คือโซนบ้านเรา และตอนนี้เราบุกเข้ามาเนี่ยอยู่ใกล้นะฮะ ใจกลางของกาแล็กซี่มากยิ่งขึ้นอืม และบอกเลยว่ารอบๆนี้ยังมีเผ่าพันธุ์อีกมากมายที่เรายังไม่รู้จักแต่เรานั้นกลับไปก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าเรานั้นเนี่ยยังไม่ได้เตรียมความพร้อมมาใช่เอาละกลับไปเลย เอ้ย เอ้ยปาดเหงื่อก่อน การเดินทางผ่านหลุมดำนี่มันช่างเหนื่อยเสียเหลือเกินนะว่ากันไหมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาทรัพยากรแถวๆนี้ มาขายเอ้ยเดี๋ยวไปขายแบบ ดาวเพื่อนบ้านเราดีกว่าคุณผู้ชมฮะเผื่อว่าจะขายได้แพงแร่สีเหลืองเนี่ยเราพกมาแบบเยอะมากห้าสิบกว่าอัน ถ้าสมมุติเราขายได้สักก้อนละสี่หมื่นแล้วก็นะ เราจะต้องรวยแน่ๆฮะไหนดูซิ หมื่นสี่อย่างนั้นเหรออืมต่างจากที่ข้าหวังไว้นิดนึงแต่ขายได้แปดแสนกว่า ก็ถือว่าคุ้มค่านะได้มาล้านสองหลังจากที่เราซื้อไอ้เจ้าเอ่อกุญแจรูหนอนไปนะอ่ะแล้วก็เอาเป็นว่านะสำหรับใน part นี้เนี่ยเรานั้นเนี่ยได้ทำการนะฮะสร้างอาณานิคมใหม่ของเรานะบนดาวเคราะห์ที่มีแร่เครื่องเทศสีชมพูกับสีเขียวนั่นเองบอกเลยว่าในอนาคตนั้นเนี่ยเรานั้นจะกลายเป็นสุลต่านแห่งจักรวรรดินี้และอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยมาดูกันว่าใน part หน้านั้นเนี่ยหลังจากที่เราผ่านรูหนอนไปได้เราจะสามารถทำอะไรได้อีกบ้างอย่าลืมติดตามชมกันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ้าบายจ้าขอตัวไปหาตังก่อนแล้วกัน